ศาลยุติธรรมแบ่งออกเป็น 3 ชั้น คือศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ และศาลฎีกา แต่ละศาลมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี ตามประเภทคดีและในท้องที่ที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนด ศาลชั้นต้นในกลุ่มศาลแขวงมีอำนาจพิจารณาคดีแพ่งที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาท และคดีอาญาที่มีอัตราโทษอย่างสูง จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เมื่อปีพุทธศักราช 2478 กรุงเทพมหานครมีศาลแขวง 3 แห่งคือ ศาลแขวงพระนครใต้ ศาลแขวงพระนครเหนือ และศาลแขวงธนบุรี แต่ด้วยขนาดพื้นที่และความหนาแน่นของประชากร การมีที่ทำการศาลแขวงเพียง 3 แห่งไม่เพียงพอต่อการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในปีพุทธศักราช 2526 จึงมีการเปิดทำการสาขาของศาลแขวงพระนครใต้ที่เขตพระโขนง และสาขาของศาลแขวงธนบุรีที่เขตตลิ่งชัน และในปีพุทธศักราช 2529 มีการเปิดทำการสาขาของศาลแขวงพระนครเหนือที่เขตดุสิต ซึ่งปัจจุบันยกฐานะเป็นศาลแขวงดุสิต ต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมเห็นว่าประชาชนในบางพื้นที่ยังไม่ได้รับความสะดวกเมื่อต้องเดินทางมาศาล ประกอบกับปริมาณคดีที่ค้างอยู่ในศาลแขวงพระนครเหนือมีเป็นจำนวนมาก สมควรต้องเปิดทำการศาลแขวงในกรุงเทพมหานครเพิ่มเติม เพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็ว จึงเสนอให้จัดตั้งศาลแขวงในกรุงเทพมหานครเพิ่มเติม โดยแบ่งท้องที่ที่อยู่ในเขตอำนาจศาลแขวงพระนครเหนือและศาลจังหวัดมีนบุรีเดิมออกมาบางส่วน ในที่สุดได้มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลแขวงพระนครเหนือ กับกำหนดเขตอำนาจและวันเปิดทำการของศาลแขวงดอนเมืองในกรุงเทพมหานครพุทธศักราช 2557 ศาลแขวงดอนเมืองจึงได้เปิดทำการขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2557 มีเขตอำนาจในเขตดอนเมือง เขตบางเขน เฉพาะในแขวงอนุสาวรีย์ เขตสายไหม เฉพาะในแขวงคลองถนน และเขตหลักสี่ ที่ทำการศาลแขวงดอนเมืองตั้งอยู่ในอาคารเอ หรืออาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ชั้น 1 ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร สามารถเดินทางมาด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งรถโดยสารประจำทาง และรถไฟฟ้าสายสีชมพู การมาติดต่อราชการที่ศาลแขวงดอนเมืองต้องแต่งกายสุภาพ เรียบร้อย ไม่พกพาอาวุธ บริเวณทางเข้ามีเจ้าหน้าที่เสื้อฟ้าคอยต้อนรับและให้บริการ กรณีมาศาลตามหมายนัดหรือหมายเรียก ติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นัดความหรือเจ้าพนักงานคดี หรืออาจตรวจสอบห้องพิจารณาคดีได้ด้วยตนเอง กรณีต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการขอปล่อยตัวชั่วคราว ติดต่อเจ้าหน้าที่งานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ กรณีประสงค์ตรวจสำนวนหรือคัดถ่ายเอกสาร ติดต่อช่องบริการ One Stop Service ส่วนกรณีอื่น ๆ ติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำช่องบริการ ซึ่งจัดแยกตามประเภทงานไว้ชัดเจน นับตั้งแต่เริ่มจัดตั้ง ศาลแขวงดอนเมืองได้รับมอบหมายภารกิจในการเป็นศาลต้นแบบด้านการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบดิจิทัลมาปรับใช้ เพื่อพัฒนาระบบการพิจารณาคดีและการอำนวยความยุติธรรมมาโดยตลอด ด้วยความเชื่อมั่นว่าการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม และนโยบายประธานศาลฎีกา ให้บรรลุเป้าหมายในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน จะดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งมั่น สรรสร้าง พัฒนาระบบบริหารจัดการคดี และบริการประชาชน ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย